อ้าวสวัสดีครับ เราก็กลับมารายการคุยชิวๆ on TUESDAY
On Tuesday
อ่ะเราก็มามั่งไม่มามั่งแล้วแต่คราวนี้มันมีข่าวสาร
ลืมมาแน่ๆ
เยอะเยอะเลยเยอะมาก อ่ะเริ่มจากวันพุธพรุ่งนี้เลย
ครับผม
จริงๆพี่บอกไปแล้วล่ะ ว่าวันพุธที่11ดูโพยเลยนะ มันจะเป็นบัดดี้ไฟครับ KDEX 21 เป็น Darkness หรือ Darkness ก็แล้วแต่จะเรียก แล้วก็ของแวนการ์ดก็จะเป็น VCD 30 และ VCD 31 ซึ่งเป็น VD 30 เป็นของ Link
คางเงโร่
อาคาเงเหรอ
คางเงครับ
อาคาเง
31เป็นลิงโจ๊กเกอร์
31ก็เป็นลิงก์อันนี้คือภาคไหนเนี่ย
ของภาค G
เป็นภาค G นะของเก่า
ใคร ใคร
ซึ่งเมื่อก่อนขายดีมาก
ใช่
เขาก็เลย reprint มา ไม่รู้ reprint ทำไมก็ไม่รู้
ยังเก่งอยู่นะยังเก่งอยู่ครับ
เผื่อน้องๆอยากเล่นพรีเมียม
ถ้าเป็นพรีเมียมยังเก่งอยู่ครับ
มันเป็นเล่นพรีเมียม ต่อไปก็ วันพุธที่ 18 มันจะออกทุกวันพุธเลยนะ18นี่เป็นของ
18นี้ก็จะเป็น
reprint อีกแล้ว
สลีป
ดูโพย เป็น sleeve สีแดงกับสีน้ำเงิน
ไลบรารีไฟ
พี่ทำที่พูดมาเนี่ย pre-order แล้วนะ อยู่ใต้ลิงก์เนี่ยให้ใต้คลิปเนี่ย เป็นของ Buddyfight นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินเคยเห็นไหมที่เป็นตัว S อ่ะลองไปดูแล้วกัน
สวยงามมาก
ก็สวยนะไม่ถึงขนาดบอลขี้โม้
และก็มี ลอตเวิร์ด้วย
อ๋อ นี่ทีเด็ด มีซอง Lost World มาด้วย sleeve Lost World
เมื่อกี้สวยมากอันนี้โคตรสวย
ขายของนะมึง แล้วก็เป็นยังอยู่วันพุธที่18อยู่นะ เป็นแวนการ์ดชิน
เพแมท
playmat สีตัวไหนวะ
สีแดง ชื่อมันยาวๆแต่สีแดงอยู่ตรงท้าย
เป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ เลดฟิลสนามแดง
แล้วก็ เป็นภาคชินเดมอนไม่ใช่
นามสกุลใครมา
reprint นะเป็นของใหม่นะบอล
อันนี้ของใหม่สีแดงของใหม่
อันนี้ของใหม่เป็นสีแดงแล้วก็ อีกอันนึงเป็นสีอะไรวะ ชินเดมอนอ๋อเป็นลายชินเดมอนเหรอ
เป็นของ
ลายไหนวะ
เป็น เดี๋ยวนะ
แค่อันที่เพิ่งออกมาหรือเปล่า
มันบอกว่าเป็นภาคเป็นแบบของภาคชินเนมอนโว2
อ๋อ ต่อจาก
ไม่แล้วข้างล่างอ๋อ
อะไร
โอเคพี่ขอโทษ playmat เนี่ยเป็นเวอร์2คือต่อจากชินเนมอนของเก่า
ครับผม
ส่วนในงานเป็น sleeve ชินเนมอน01 เป็นเจ้าของร้านเนี่ย
คุณชิน
คุณชินเนี่ย
มาสักที
เป็น sleeve สวยๆอันนี้สวยพี่เห็นแล้วใช้ได้
สีเจ็บ
กูขายของเหมือนกัน <laughs> ต่อไปไปพุธที่25
โอ้
พุธที่25เนี่ยมันมี
เพแมทของบัดดี้ไฟท์
เดี๋ยวนะ พี่ดู reprint มาไม่ได้ reprint นะเป็น playmat บัดดี้ไฟ
เป็น
เป็นโว2แล้วก็เป็น เป็นกล่องของ
กล่อง
บัดดี้ไฟเป็นลายอะไรวะ
อเล็กซานเดอร์อัง
อเล็กซานเดอร์อัง
กับ ทาสุคุกับแจ็คไนท์รู้สึกจะจำไม่ผิด
เป็นบัวหนึ่งนะ
อันนี้ก็
และแผ่นรองเมาส์นี่ชื่อของใครวะ
ลองมองนี่เป็นสีชมพูม่วง
อ๋อตัวนี้ขายดีนี่ว่าคนพีเข้ามาเยอะเลยอะ แล้วก็เป็นบัดดี้ไฟชิน เมื่อกี้บอกไปแล้วเบอร์วัวหนึ่งกับวัวสองนะ
ครับผมแล้วก็เป็นตัวที่น้องๆรอคอยครับ
วัวหนึ่งนี่อะไรนะอเล็ก ซานเดอร์อัง
อังกับ
สองนี่คือ ทาสุคุ and แจ็ค ต่อไป นี่เลย
ที่รอคอย
ชินบัดดี้ไฟ BT 0ชิน BT 06
เอาแล้วในที่สุด
ออกมา 2 ขีดนะ
โอ้ชุ ดนี้เด็ดมาก
ย้ำนะวันพุธที่25เดือนนี้นะ พี่ทำ pre-order ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะใส่เข้าไปในลิงก์ใน Shopee แล้วก็อีก2วันต่อมาเป็นทีของแวนการ์ด
ครับผม
แวนการ์ดเป็นแบงค์ดีมเคยรู้จักมั่งเป็นซองตัด
เอาแล้ว
อันนี้มันบล็อกเท่าไหร่วะบอล
ตอนละ900ครับ
บล็อกละ900ใช่ไหมใช่เหรอ900เหรอ
ครับผม ใช่
อ๋อมันขึ้นราคานะ
ใช่ขึ้นมาแล้วครับ
บล็อกละ900นะครับ ซื้อ4กล่องเล่นได้ไหมเขาว่าเก่งนะ
คือโดยปกติพวกตัดบล็อกเนี่ยสี่กล่องมันจะ
มันจะได้เซตหนึ่งนะอย่างน้อยๆ
ได้ แต่อันนี้คือ
แล้วก็เป็นชุดแรกที่มีออเดอร์แล้ว
เซตนึง ออเดอร์แล้วคืออะไร
ออเดอร์ก็คือเป็นเหมือนการ์ดเวทคล้ายๆการ์ดเวทผมก็เรียกไม่ถูก
อ๋อเป็นชุดใหม่เหรอไอ้นี่มันแซงคิวใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วพวกออเดอร์เนี่ยแซงคิวมาเลยอ่ะ
จริง เนี่ยมันจริงๆถ้าเกิดออกตามลำดับมันยังไม่ออก
จะมีแค่ควิกคิว
คือ ถือว่าออกอนาคตออกมาสำหรับแบงค์ดีมเนี่ยตอนออกปกติด้วยกันเนี่ยมันยังเก่งเลยใช่ป่ะ เก่งไหม
ใช่ครับเก่ง
มันยังเก่งเลยนะแต่นี่ถือว่าล้ำอนาคตออกมานะ
รับมาอีกหน่อย
ล้ำมาอีกหน่อยแต่ว่าก็ราคาก็แพงพอสมควรก็ลองดู หมดละของเดือนนี้ย้ำนะ มันออกทุกวันพุธไล่ไปเลยตั้งแต่11ใครจำไม่ได้ก็ไปเขาเรียกไปกอดู
ครับผม
รุ่นพี่ก็บอกไปกอดูเอา
รอ
คราวนี้เราจะไปดูเดือนเราจะบอกล่วงหน้ากุมภามีนาเมษา พฤษภายันมิถุนาเลย
บริษัทเขาบอกมาแล้ว
เขาสัตว์แจ้งมาแล้วมันเป็นคร่าวๆพี่เดย์ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่เดย์เขาบอกมาคร่าวๆพี่ก็จำเข้ามาเดี๋ยวจะมาบอกน้องๆให้
พี่เดกับ director
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูเดือนกุมภาอะไรมีอะไรออกบ้าง เราก็มาให้ดูรูปกันดีกว่าเพื่อความชัวร์ของเรา เฮ้ยแก้หน่อยดิบอล เพื่อความชัวร์
ให้ผมตัว
มคนะครับเราจะเลื่อนไป อย่างที่บอกวันพุธที่11ก็คือพรุ่งนี้เลย คืนนี้พี่อัพทันบอกว่าน่าจะทันนะ เอาพี่ลืมบอกไปเดี๋ยว วันพุธพี่จะอัพ ผ่า deck นะผ่า deck แรกนะล็อกทำไว้ละ ผ่า deck แชมป์ของจีโน่ไว้ละเดี๋ยวจะอัพวันพุธอันนี้วันชิวๆก่อนวันที่11เป็น KD 21แล้วก็ CD 30กับ31กล่องละ59หมดเลยนะครับ ต่อไปวันพุธที่18บอกแล้ว
นี่ไง
ก็ย้อนมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่สีแดงที่พี่บอกสีน้ำเงินที่พี่บอกแล้วก็
S
Lost World แล้วก็ Playmat นี่ก็คือสีแดง จะบอกแดงหรือชมพูว่าแดงฮะ
สนามแดง
สนามแดงโอ้ยเหี่ยมเป็นเลือดเลยแล้วก็นี่สลิปคุณชินเทพเลย เจ้าของร้านใช่ไหมคุณชินเนี่ยมีแมวดำเหมือนกูเลยต่อไป
ใช่ครับ
สิ่งที่รอคอยนี่เลย CPT 06โอ้เนี่ยตัวเนี้ยขายโคตรดีเลย ก็งงทำไมมันขายดีจังวะ
สวยนะ
มันสวยนะ อันนี้ขายดีมากเลยพี่บอกเลยนะ
แวนมีบ้างไหมแวนมีบ้างไหม
แวนยัง
อ๋อยังไม่มีนะ
CPT 06นี่อะไรมั่งวะฮิว
ก็จะมี นี่
เอาบอล
ใส่มาแล้ว ดราก้อนเวิลด์
เอาเขียนบอกนี่มา
เขียนบอกแล้วมีสายของกาก้ามังกรมิติมังกรโลหิตมีดันเจอร์สายใหม่
อ่าน
เวจจี้ก็อตยังกี้ไทแลนด์แล้วก็มีเลเจนด์ทริปเปิลบัดดี้ทับสวรรค์ไม่ใช่
โคตรเยอะโอ้โห
ฮา
โคตรคุ้มอะราคาเท่าไหร่
150
มึงมามองหน้ากูได้บอล มึงจำราคาไม่ได้ชุดนี้เริ่มขึ้นราคาแล้วนะครับเป็น150 บาทนะครับ
ง่ายๆครับปีนี้เริ่มขึ้นราคา
150 บาทต่อไป นี่เลยอีก2 วันปกติเนี่ย มันจะออกทุกวันพุธนะนี่ผ่ามาวันศุกร์กูต้องไปอีกวันหนึ่งนะเนี่ย กูต้องไปซื้ออีกวันหนึ่งไม่นะไปก็ไปวะเพราะไปอยู่แล้วทำฟอร์มอย่างนั้นแหละวันศุกร์พี่ไปซื้อของอยู่แล้วแบงค์ดีมนะครับบล็อกละ900มีอะไรบ้างบอล
ก็ ชุดนี้จะมีการ์ดพิเศษนะครับเป็น SSR ปกติของญี่ปุ่นเขาจะมีลายเซ็นแต่ของเราจะไม่ได้ลิขสิทธิ์มาก็จะเป็น สวยๆเห็นรูปเต็มๆไปนะครับแล้วก็มี 25 แบบ
เก่งไหมสั้นๆ
มันมีสายที่เก่งอยู่ครับสายที่เป็นเมตาอยู่
แต่มันมี5 สายใช่ไหม
มี 5สายโอ้โห
มี 5 สายเยอะเกิน
เดี๋ยวเรามาลอง
มันเยอะเกิน
ต้องมาลองโขกกันดู
เดี๋ยวของไม่ออกก็ต้องลอง มาต่อไปเริ่มจากกพนะ คือตั้งแต่กพไปเนี่ยอาจจะ เขาเรียกอะไรนะไม่เป๊ะ
ครับผม
ยังไม่มีวันที่แน่นอน
เริ่มจาก ตัวซ้ายมือ จริงๆไป
ก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลย
ดูมา นี่ครับตัวที่
นี่เลย
ถูกเลื่อน VBT 06
นี่เลยของแวนการ์ดโดนเลื่อนมาจากตีแรกจะออกมกรา
ใช่
แล้วมาออกกพเรายังไม่รู้เดือนวันที่จริงๆใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวรอประกาศจริงๆพี่รู้คร่าวๆแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยวหน้าแตก
ใช่
รอบริษัทประกาศแล้วกัน
ใช่แล้ว
เป็น VBT 06นะมีอะไรบ้างนะ
ครับผม ก็จะมีของคิดหนึ่งก็มี Shadow มูลาที่สองก็จะมี
พีหนึ่ง
Dark แล้วก็ Pale Moon
เก่งๆไอ้
เก่งทุกอันอันนี้
เก่งทุกอัน ต่อไปหนีเลย
โอ้โหทีเด็ดทีเด็ด
นี่เลย เอ๊ะมันออกกลางเดือนนะจำไม่ประมาณเนี้ย
ก็ ขอทางเลยใช่ไหมฮะ อันนี้4แฟก
SS 03อันนี้ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยนะ แล้วก็เป็นชุดอันนี้ไอฮิวนี่เป็นบ้านสุดท้ายของ อันนี้คือก็อตคอกนี่คือบอสใช่ไหม
บอสครับบอส
ก็อตคอกนี่คือเกี่ยวกับการหยุดเวลาแฟกแม่งหยุดเวลา
ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเวลาออกเนี่ยพี่จะรีวิวให้เดี๋ยวใกล้ๆจะรีวิวบางตัวให้แล้วกัน
ต้องมานั่งปวดหัวนะว่าจะ
ทำไมครับ
ฮะ
เอาที่ตรงไหนวางแฟกมัน แฟกมันเยอะตั้ง4 ใบ
เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยหรือว่าว่างๆพี่จะ ทำให้ดูเลยว่า อธิบายให้ดูเป็นยังไง นี่ยังอยู่กพอยู่นะ อันนี้มาแวนการ์ด VCP 07บล็อกเท่าไหร่วะบอล
นี่บอล900แล้วครับ
บล็อกละ900นะต่อไปนี้แบ็คขึ้นอีกแล้ว
มีหน้า เป็นอะไร
ก็ได้เห็นใจก็เป็นธรรมดาครับน้ำมันขึ้นอะไรขึ้น
ยกบล็อก
บล็อกละ900อันนี้มีแค่อะไรบ้างเจเนซิสนุบาโนวา
ในเฟซ
แองเฟ แองเจิลฟิเตอร์
แล้วทำไมเรียกแองเฟ
นะย่
นั่นเลย
เออ
อย่อ
ย่อนะ
อ๋อ
เอาเจิ้นกับเฟเจิ้นกับพีทแล้วทุยๆมารวมกัน
ในช่วงฟิเตอร์
พอไป อันนี้เดือนก็พอแล้วเรายังไม่รู้วันที่แน่นอน
แล้วก็พิเศษเดี๋ยวในชุดนี้ครับจะมีแรแบบใหม่
เดี๋ยวนะไอ CP 07เนี่ยนะ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้เป็นโกแรครับแบบการ์ดทองแบบใหม่อันนี้ตัวอย่างนะไม่ใช่แวนการ์ดนะอันนี้เป็นการ์ดตัวอย่างอันนี้เป็น
เป็นไง ไม่ใช่แวนการ์ดนะคืออะไร
อันนี้เป็นการ์ดตัวอย่างที่ไม่ใช่แวนการ์ดส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าจะทำให้เป็นแบบเนี้ย เป็น
อ๋อแล้วนี่การ์ดอะไรวะ
เป็นทองแบบ อันนี้ พี่วันนั้นพี่เดย์บอกว่าอะไรจำไม่ได้
ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไร
แล้วก็ทางฝั่งขวาจะเป็นแบบไร้
ขวาชี้เลยทางไหน
ฝั่งขวานะครับสองหน่อนี้เป็นแบบไร้กรอบนะครับเป็นแรแบบใหม่ไร้กรอบ
กูเห็นแล้วไรกรอบ
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแรแบบใหม่ครับแบบมีขอบทองวุ้งวิงวุ้งวิง
นี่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 
มีลูกศรจากแบบเก่าแบบใหม่ให้ดู
นี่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 
เขาบอกว่าเป็นของไทย Thailand only นะเนี่ย
โอลี่เลยฮะคนอื่นไม่มีนะ
เราก็มาดูรอดูกันนะครับว่า
เราใส่ลายกระหนกลงไป
ไทยคิดเองครับ
มันจะสวยขนาดไหน
นี่เป็นลายวัดไทยเป็นลายกระหนกน่าจะ work นะ
แต่ผมชอบไร้
แล้วทำทองทองสวย
กรอบสวยมากครับ
พี่ชอบกรอบทองเนี่ยสวย ต่อไปมีคอย้ำนั่นนี่คร่าวๆนะครับรูปพี่ก็หาได้ เท่านี้ที่พี่บอลหามาก็อาจจะเป็นของญี่ปุ่นมั่งมาคอมีคือมีคอมีอะไรมั่ง นี่เลย
เป็นเด็ก
แวนการ์ดเป็น VCD ก็คือ69 บาทมาเริ่มต้นใหม่ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยก็คือ
ก็จะมี Oracle
เอาละขึ้นชุดไหนวะเอามารวมๆกันนะ TD กับ
ก็จะมี
BT รวมกัน
มี BT ด้วยมี TD ด้วยแล้ว promo ด้วย
ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มมีโปรโมแถมด้วยแล้วก็
Alpha Force
Aqua Force นี่เอาอะไรมารวมรายละเอียดเราเห็นแล้วใช่เลยไม่ได้บอกนะ
TD เห็น มี TD กับ promo ครับที่จำได้
ก็คุ้มนะ69ซื้อแล้วเล่นได้เลย
ใช่ครับ
แต่ที่เด็ดนี่บัดดี้ไฟนี่น้องๆชอบ
โอ้
ไอ้บัต
บัตกับว่า
สุริยันมาเนี่ย
บัตนี่รู้สึกจะเป็นจากสายฟ้า
เอาจากพัดผิดทำผิดโทษจากพัดทุกวันนี้ยังขายได้อยู่เด็กยังถาม
แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นของ Dragon World มันอาจจะเป็นจากพัดทั้งหมดไหมพี่ฮิว
ไม่ครับไม่ มันจะเป็นโดยหลักๆมันจะเป็น Dragon World แฟก Dragon World เพียงแต่ว่าตัว monster ส่วนใหญ่จะติดสายฟ้าแล้วสามารถนำไปเล่นกับสายฟ้าได้
อืม อ๋อ
ก็เราเล่นกล่องนี้เลยก็ได้แต่ว่าถ้ามีแฟกสายฟ้าเราก็เอาไปลุยกับสายฟ้านะ
เอาไป
ต้องเพิ่มของหน่อยเพราะพวกเวทบางใบมันไม่ใช่สายฟ้า
เพิ่มนิดหน่อย แล้วก็นี่เลย KDX 02 อัทุล่า
เห็นว่ามี
เฮ้ยต้องบอกว่า XKD 02 ไม่ใช่ DX
ครับ
XKD 01 และ 02 อัทุล่าตัวนี้มีเวทหายากอยู่เนี่ย
มีเวทหายากอยู่
แอดโทริซึม
โทริซึมต้องใช้นะครับ
ต้องใช้ครับใช้
69 โคตรคุ้มเลยพี่บอกเลยเฮ้ยเราทำ pre-order ยัง
ทำแล้วครับ
เข้ามาเป็นไงผลตอบรับมาจองโอเคไหม
โอเคเลยโอเคเลย
โอเคเลยนะถือว่า work เลยนะ
ใช่ ก็ แหม
ต่อไปนะครับยังอยู่มีคออยู่นะครับ มีคอมีแวนการ์ดแหมต้องบอกด้วยภาษาไทย
ก็
เราต้องบอกภาษาไทยว่ารู้ญี่ปุ่นมาสิท่า
ตัวนี้ทีเด็ดนะครับ VEV 09
EP 09 EP 010
กับ VV 10โอ้โห09นี่รู้สึกจะมีตัวแชมป์
คาจิ
มันมีตัวอะไรใหม่ไหมกดใหม่แล้วเอาไหมตัวเวทเพิ่มอะไรเพิ่มยังไงมีไหม
ชุดนี้ยังไม่มีออเดอร์ครับ
ยังไม่มีนะ
ก็ใช้แค่ควิกคิวอย่างเดียว
ควิกเชลยังอยู่โอเคต่อไป
ของ บัดดี้ไฟท์ ก็จะเป็นชิน UB 05ครับ
UB 05นี่ก็จะเป็นย้อนของเก่าย้อนแบบว่า
เสริม
เสริมเวอร์เก่าๆใช่ไหมเช่น
มีของใหม่ด้วยครับ
เอาใหม่ด้วยสายใหม่ด้วยใช่ป่ะ
มีฮีโร่สายใหม่
มีฮีโร่สายใหม่เก่งไหม
ก็เก่งมากเลย
ก็พอเก่งใช่ไหม
เก่ง
แล้วเสริมอะไรมี
เขาบอกว่ามาฆ่าก๊อตคอกเลยชุดนี้
ไอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาแล้วเตรียมซื้อรอเลยมึงแล้วมีเสริมเคออสไหม
รถไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่เสริมเคออสนะครับแต่เสริม
แต่ มีดราก้อนสวาย
มีดาวสวายมีจักรพรรดิไหม
มีสองมีครับ
แต่พันก็มี
จักรพรรดิแล้วก็มีอะไรอีกนะ
กินหนึ่ง มีมังกรสุริยัน
คอสุยัน
ห้าเขา
ห้าขาวด้วย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินหนึ่งก็จะเป็นเด็กพระเอก
ตามนี้เลยที่เขียนบอกเลย
เป็นเด็กกาโอ
ยังอยู่มีคออยู่นะ บอกแล้วเป็นเมยอเลยเมษานี่คือข้ายังไม่รู้วันนะครับแต่ว่าน่าจะประมาณนี้ต่อไปไปเลยไปแบบเร็วๆ
กระโดด ชุดนี้ชิน BT 07
เป็นไง
เป็นชุดที่มาเสริมก๊อตคอกมีตัวเสริม
สองตัดหรือเปล่า
กลับมาเป็นสองตัด
เป็น ใช่ครับเขาจะทำเป็นซองตัดด้วยชุดนี้
สองตัดนะ
ฟอยอารามแน่บอกเลย
ยังไม่ได้ทำ pre-order นะครับชุดนี้ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งรอข้อมูลมาอะไรมาราคามายังไงแล้วเราจะทำ pre-order นะครับเป็นซองตัดชุดนี้เก่งไหม
เก่งครับเก่ง
โคตรโคตรเลยถ้าซองตัดนี่พี่ยืนยันเลยว่า
มีตัวเก่ง มีตัวเก่งเทียบ
แม่งโคตรเก่งมีเวิร์เลยมั้งจำได้ไหม
มา
มีสตาร์เอนเชนสตาร์ที่เป็นทรงกลมฟ้าเอนเชนที่เป็นอากิโตะรู้สึกจะกลายเป็นดากอตกัน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
พวกของแก๊งพระเอกก็จะเป็นดาร์กอต
แล้วก็มีของเทพไฟฟ้าเสริม มีของ
ก็อตคอก
กอนคอกแน่นอนตัวนี้
ลองส่งกดคอกได้ไหม
ใช่
มันเหมือนตอนออกล็อตเวอร์ไหมตัวเนี้ยเสริมล็อตเวอร์ไหมเสริมซองตัดอย่างเดียวติ๊กกิ๊ก ต่อไปเมยอเลยเมยอ
ที่รอคอย ก็จะเป็นวี
อะไร
ตัวนี้ของ
ก็เมยอไงเอาต่อไปดิ
เมื่อกี้ไอ้ VB เลย
อะไรของมึงนะกูกดไปกดมา
VBT 07ครับ
ไหนมึงอ๋อนี่
VBT อันนี้คือ
เมยอนี่ล่ออันแรกเลยเหรอทุกทีจะต้องบอกเมยอแล้วออกต่อไป
พอดีรูปมันเต็มมาก็เลยวางลงไป
อาจ้ะ วีอะไร
VBT 07ออกเต็มๆก็เดือนเมษาเนี่ยครับ
โอ้โหมันสวยงามว่ะ
อันนี้ก็เสริมของไอ้ แดนดาราตัวนี้หนัง
ใช่แดนดารา
<laughs>
ได้เก่งสักทีแดนดาราอึดอัดมาก
มีแดนดารามีโนวามี
นุบา
นุบามีแองเฟมาเต็มๆนะครับ
โอ้ย ต่อไป
หลังจากที่ แล้วก็
นี่อะไรวะ
ของแล็กนาล็อกครับ
เฮ้ยมึงยังเสริมอีกเหรอ
ใช่เขาเปรยๆว่าจะมี อันนี้ยังไม่ confirm
อันนี้แวนการ์ดนะ
ฮะ
แวนการ์ดนะไม่ใช่บัดดี้
บรรยากาศของแล็กนาล็อกครับ
นี่ก็เขียนอยู่นี่
GTD 05ก็
เฮ้ยมึงจะออกอีกเหรอ
มีออเดอร์ออกมาครับ
เขาบอกว่าจะไม่ได้เป็นเล่นร่วมกับสายเก่าแล้วจะเป็นสายใหม่
อ๋อสายใหม่ยังค่อยชั่วหน่อย
เห็นของทางขวาได้เป็นการ์ดบอสทั้งหลาย
นี่ตัวนี้เลยแมงทอง
แมงทองมันจะออกมายังไง
ตัวนี้สมัย20 ปีที่แล้วพี่เล่นแล็ก แมงทองใบนี้ใบละ600,000
ฮะ
ใบละ600,000 บาทเล่นในเกมเนี่ย
โอ้ โห
ใบละ 600,000 แพงกว่าการ์ดกอดไอ้การ์ดโกด
ทองแท้ไป
คือการ์ดตัวนี้ถ้าใส่ในเสื้อนะ ใครยิงเวทเราจะไม่เป็นไรเลยดิ้งดิ้งดิ้ง
กันเวท
กันเวท ส่วนอื่นไม่รู้ราคาว่ะกูจำไม่ได้ ต่อไป อ้าวไปเดือนมิยอเลย
เดือนพฤษภาอยู่แถวบนก็จะเป็นเงือก
รู้แค่เงือกเอาแค่นิดๆหน่อยๆที่
V
เท่าที่เขาแจ้งเรามาใช่ไหมที่เราดูในคลิปแล้วเราก็ไป
VEB 11
11มิยอ
แล้วก็มิยอก็เป็น VB 12กับ 13
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มารัว
รวมหมดยังเนี่ย
ของมิยอหมดแล้วแล้วก็มี
อ่ะมีก็
อันนี้ที่เขาเปรยๆไว้ว่า
เฮ้ย
โคลาโบไทยก็จะทำต่อ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ของ
จอร์จแปดริ้ว
คอนจอร์จแปดริ้วครับ
แล้วมันมีคอร์สเหมือนกับไอ้เซนเซย่าเลย
ใช่ เรายังไม่รู้ว่าจะออก
จอร์จแปดริ้ว
ชิบหาย
มายังไง
มันจะเป็นนางไม้เนี่ยสู้ผีแพ้แล้วมีเด็กลูกเจ้าของบ้านอ่ะ เห็นแขนขาดก็เลยไปต่อแขนให้ใส่คอร์สให้เลย
โอ้โห
ตอนคือมันก็ไปสู้กับสัตว์ประหลาด
เอาเด้ โอ้ยเฮ้ยต้องทำเป็นการ์ตูนแล้วเงี้ยจริง
เขาทำเป็นการ์ตูนอยู่
การ์ตูนนี่คือ
การ์ตูนของ
ภาพเคลื่อนไหวหรือว่าแอนิเมชันหรือว่าเป็น
อ๋อไม่เป็นการ์ตูนเขียนครับ
เอาตัวเขียนก็ได้นะก็ work
การ์ตูนช่อง
พอได้พอได้ เฮ้ยเขียนมาแล้วเอาไปติดตามได้ที่ไหนเนี่ย
ก็ตามเพจเขาเลยครับจอร์จแปดริ้ว
อ๋อจอไปดูนะ แล้วก็เนี่ยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะทำเป็นเซนไตป้าบอกกระแตกเนี่ย
คิดว่าก็น่าจะต้องมาเสริม live action ถ้าเป็นเซนไต
เฮ้ย นี่แว่วๆว่าทำเซนไตจริงนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
กระบวนการอะไรบอกยัง
นี่แหละครับเรนเจอร์
นี่เลยป่ะ เอางั้นเลยนะอยากรู้ว่าอยากได้มาสค์ไรเดอร์ว่ะ
โอ้ย
หมดยังบอล
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วนะ เอาละ เราก็ดูกันไปหมดแล้วว่าครึ่งปีนี้อะไรออกบ้างโดยประมาณ ของการ์ดส่วน รายละเอียดเนี่ยเราต้องรอประมาณ ปลายเดือนนี้ เราจะรู้ของ เดือนหน้า
ครับผม
นี่ก็คือการ์ตูนชั้นใหม่ๆของพี่มันมีเรื่องหนึ่งเสนอให้พี่ยูนำเสนอ3 เล่มจบ จริงๆมันมีก่อนหน้านี้เรื่องอะไรนะยู
มันเป็นเรื่องที่ยังไม่
สักเรื่อง
LC อ่ะเขายังไม่ LC เขา
อ๋อยังไม่เอาซียังไม่มีใครซื้อเรื่องสิดีเรื่องนี้เรื่องอะไรนะยู
LC เรื่องนี้มาก่อน
อ่านชื่อเรื่องนี้ มึงอ่านทีดิ
ชื่อเรื่องยาว
ชื่อยาวมากยากเลย
จากฟ้าพี่ต้องอ่านไหมนะอยากฟ้ายามอะไรนะ
จากฟ้าสีครามยามดาวพรั่งพรายหายนะ
นี่ อันนี้สนุกไม่หนุกไปว่าพี่ฮิวนะพี่ใน Shopee พี่มีนี่3 เล่มจบมันเป็นเรื่องเกี่ยวไงฮิวคร่าวๆ
เป็นเรื่องกับเขาเรียกว่าเป็น
คือโลกเราเนี่ยเกิดหายนะแล้วกันจากดวงดาวอะไรป่ะ
ประมาณนั้น
แล้วเนี่ยเหล็กหายไปนี่แล้วไอ้พวกนี้ มันไม่โดนสภาวะอะไรต่างๆใช่ไหม
มันก็จะแบบเอาตัวรอดกันในโลกที่มันเปลี่ยนแปลง
โลกมันเปลี่ยนแปลงใน3 เล่มแบบสนุกสนุกแบบ หนักไหม ไม่หนักนะไม่หนักเรื่องไม่หนักเรื่องแบบเบาๆอ่านสบายๆ3
ไม่หนักมาก
เล่มจบ
แล้วก็
เล่มละ90ส่วนเล่มหนึ่งเนี่ย70พี่ทำขายเป็นชุดก็เลยเห็นไอ้ยูมันเอาไปอ่านก็ เอามาเติมหน่อยเว้ยมันหมดไปขายใช้ได้ไงเอาละเราก็อ่านการ์ตูนให้สนุกเล่นการให้มันไปแล้วครับสวัสดีครับ